สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันบนยอด ยอดเขาไผ่ครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็คือผมพวกผมได้เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมานะครับ มาด้วยกันสองคนขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาแต่ว่ามาไม่ถึงครับ มาไม่ถึงก็เลยจอดข้างล่างแล้วก็เดินขึ้นมา ก็ตอนนี้เราอยู่บนยอดเขาไผ่เลยตรงนู้นจะเป็นพัทยานะครับนู่น ซูมให้ดู <coughs> เหมือนมันจะมีหมอกหรือมีควันอะไรก็ไม่รู้ครับ ให้ดูครับนี่ครับมีคนนั่งอยู่ตรงนี้ไม่ต้องสนใจ บนเขาไผ่ก็จะมีไก่ครับ ใจดู นี่เป็นไก่ป่าครับมันไม่กลัวคนครับมันเดินมากวนใจผมอยู่ นี่ เห็นไหมไหนเดินไปหามัน เห็นไหม มันฮะ มีไก่ป่าครับ เมื่อกี้เห็นมันมีลูกมันด้วยอ๋อตรงนู้นตรงนู้น ตรงนู้นมีลูกมันด้วย เห็นไหมตัวเล็กๆอะ เดี๋ยวเดินไปดูตัวลูกมัน ไอ้นี่ตัวไอ้นี่แก๊งมัน แก๊งไก่ป่า นี่ ข้างบนไม่มีน้ำนะครับแต่ว่าเขาจะต้อง มีคนมาเติมน้ำให้มันอยู่ตรงนู้น นี่ครับจะมีเจ้าหน้าที่มาเติมน้ำให้มัน มันก็เลยอยู่รอดได้ เดี๋ยวเราไปดูลูกไก่กัน หลายๆคนเขาจะเรียกเขาไก่แล้วไม่เรียกเขาไผ่ตรงนี้ นี่ครับไม่มีใครมาเลย มันขึ้นยากนะครับรถขับสี่ยังขึ้นไม่ได้เลย ขนาดผมมอไซค์มายังขึ้นก็ลำบากเลยก็เลยจอดแล้วก็เดินขึ้นมา นี่ครับ มีลูกไก่ด้วย เห็นไหม จิ๊บจิ๊บจิ๊บนี่ มีไก่ด้วยตรงนี้ นี่ครับวิวก็พอใช้ได้ครับ มานั่งชิวๆได้อากาศเย็นครับสูงอยู่ อากาศตรงนี้น่าจะประมาณตอนนี้น่าจะประมาณสัก ยี่สิบกว่าๆองศาครับไม่ได้ร้อนอะไรเลย เย็นๆอยู่ นี่ครับ ก็มีไก่อยู่แก๊งหนึ่งเนี่ยแหละแต่ไม่รู้ว่าที่อื่นมีหรือเปล่านะ ผมเห็นมันอยู่แค่ตรงนี้ มันมีดอกอะไรด้วยก็ไม่รู้เนี่ยเหลืองๆร่วงลงมา โอเคครับแค่นี้แหละครับ